สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Diablo Immortal อีกแล้วนะครับผม แล้ววันนี้ผมก็จะมาแนะนำการฟาร์มในแต่ละวันของผมนะครับ ว่าผมทำอะไรมั่ง อันนี้จะเป็น part แรกนะครับ เพราะ part อื่นๆก็จะใช้เวลาในการฟาร์มเนาะ อันนี้ก็ หนึ่ง ข้อ หนึ่ง เลยนะครับ เราก็ต้องมาดูที่อันนี้ก่อน first kill of the day ครับคือคืออันนี้เป็นการฟาร์มก็มันจะแจกของอะไรอย่างนี้นะ อันนี้ก็เป็นการฟาร์มสั้นๆ และวิธีที่จะทำอันนี้ก็คือแค่ตีมอนหนึ่งทีเราก็จะได้ของตามรางวัลที่มันบอกเลยนะครับ เจ็ด วันเท่านั้นเองนะฮะ ฟาร์มอีกอันนึง อันนี้จะใช้เวลาแบบว่าไม่เกิน สาม นาที หรือว่าอาจจะไวกว่านั้นนะครับโดยการใช้อันนี้นะครับ ก็มีโอกาส drop ของส้ม มีโอกาส drop อา rune legendary อะไรต่างๆเนาะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปฟาร์มอันนี้กันก่อนเป็นอันแรกเลยแล้วกันนะครับ เพื่อที่จะได้มีผลกับการฟาร์ม first kill of the day ครับ อันนี้ก็จะเป็น loop การทำฟาร์มของผมนะครับ ก็เดี๋ยวจะค่อยๆเล่าไปครับ วันหนึ่งผมเล่นอะไรบ้าง ห้า ข้อก่อนแล้วกันนะครับ ไม่งั้นมันจะเป็นคลิปยาวนะครับผมแบบว่าทำทั้ง ห้า ข้อทีดงทีเดียวเลย นี่โอ้โหมี skill นู่นนี่นั่นตกมาเต็มไปหมดเลยนะครับเอาล่ะ first kill of the day เมื่อกี้ก็ขึ้นแจ้งเตือนกันแล้วนะครับว่ามันเป็นยังไงขึ้นนะครับมันมันเป็นยังไงขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นกับ first kill of the day นะ อันนี้ก็เราก็จะมาดูกันด้วยว่าการลงแบบอันเนี้ยวันแรกของวันผมเนี่ยมันจะมันจะโหดร้ายแค่ไหน มันจะแบบว่าได้ไอเทมดีๆ มากแค่ไหนนะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็เป็นตัวที่โหดมากนะครับ นี่โอ้โห skill อย่างโหด มันจะได้ของส้มหรือ Legendary ไหมนะครับสำหรับอ่าไอหน้ากากเขียวที่แจกฟรีของในเกมนั่นเองนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมมันเกิดขึ้นอย่างนั้นล่ะ นั่นแหละ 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 โอเค ไป ไปกันต่อ ไปกันต่อครับ ไปไปเราไปหา monster ที่ต้องควรจะตีเลยดีกว่า เพื่อประหยัดเวลาการฟาร์ม จริงๆ ไอ้ดันนี้ผมก็ประมาณ ห้า นาทีนะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะมี challenge ที่แบบว่าลงดันนี้แบบร้อยรอบหรือ สิบ รอบก็พอนะ ไม่รู้ <laughs> ว่ามันจะได้อะไรบ้างนะครับ เศษเกลือ เศษขี้กากอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อุ้ย อันนี้แหละ อันนี้แหละ ดงนี้แหละ อืมอืมใกล้ใกล้เจอบอสแล้ว ไปอีกดงหนึ่งน่าจะเจอบอสแล้ว ช่วงนี้ก็จะเวลง่ายนะครับ เพราะว่าผมก็ตามๆเขามาอยู่นะครับเพราะเล่นวันหนึ่งก็ทำ challenge เท่านี้นะครับ ถ้าแบบว่า quest อะไรของเราเรียบร้อยแล้ว ส่วนใครที่กลับมาเล่นใหม่ก็ติดตามกันได้นะครับ อยากรู้อะไรอยากสอบถามอะไรก็คอมเมนต์กันได้นะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้น่าจะประมาณไม่ไม่ถึง ห้า นาทีด้วยมั้งการที่ผมตีวันนี้มันแป๊บเดียวเองประมาณ สามถึงห้า นาทีครับสำหรับอ่าคอนเทนต์นี้นะครับโอ้ยโหยโหดโหดจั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 ดอุ้ยตัวนี้มันอ๋อ skill มันรีไวนี่หว่าโอเคผมกดไม่ยั้งเลย ผมกดไม่ยั้งเลย skill มันรีไวผมเพิ่งเห็นมันเป็นมันเป็นมันเป็นอะไรนะ buff พิเศษสำหรับการที่ผมอ่าใช้ใช้อะไรเขาเรียกว่าอะไร <laughs> ใช้ไอ้หน้าหน้ากากเขียวหน้ากากเขียวเรียกไม่ถูกกันสักทีกระโดดกระโดดรัวๆ เรียบร้อยครับ drop อะไรไหมโอเคโอกาสเกลือมาเต็มนะครับวันนี้ไม่ drop อะไรเลยวันนี้ไม่มีอะไรให้เลยจากใจบ่มีอะไรให้เลยไม่มีอะไรให้เลยจากใจนะครับก็ไม่เป็นไรครับเอาไว้โอกาสหน้าแล้วกันอ่ะอันนี้ก็เป็นการฟาร์มอันที่สองนะครับต่อไปก็จะเป็น Challenge Rift นะครับที่ยังไม่ทำดีกว่า Challenge Rift อันนี้ผมจะไม่ได้เข้าไปให้ดูเนาะ Challenge Rift อันที่สามนี่ก็คือแบบว่ามันก็จะตามระดับเลเวลไปนะครับมันจิ้มไม่ได้เพราะว่าผมต้อง complete ก่อนอันนี้ก็มีโอกาส drop ของส้มนะครับสำหรับใครที่ทุกๆสิบชั้นไหมเดี๋ยวผมย้อนไปดูก่อนอ่ะทุกๆสิบชั้นมันจะมีโอกาส drop อันนี้หรืออะไรเป็นพิเศษเนาะอันนี้ก็ปลดล็อกกันไปเรื่อยๆนะครับตามตาม combat rating ที่เรามีนะครับสำหรับอันนี้นะครับก็อ่ะต่อไปเป็นอันที่สี่จะเป็นอันนี้ครับเดี๋ยวผมจะลงไปให้ดูอันนี้ที่เรามาฟาร์มเพื่อที่จะเปิดกล่องในการอัปเกรดให้ตัวละครเก่งขึ้นนะครับอันนี้ก็การฟาร์มแบบนี้ก็จะทำให้ตัวละครทุกคนเก่งขึ้นนะครับของเพื่อนๆของพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับเก่งขึ้นไปเลยอันนี้ก็จะเป็นเรียกว่าอัปเกรดแบบว่า stat เสริมให้เรานะครับเนี่ยพวกโบนัสพิเศษได้ damage ได้อะไรเพื่อเอาหินมาอัปเกรดเนี่ยหินพวกนี้เนาะส่วนผมเนี่ยเปิดเป็นชาติแล้วยังไม่ได้เลยใครโชคดีได้ครบแล้วก็ตัวละครก็น่าจะโหดขึ้นแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยว่ามันเป็นยังไงนะครับอันนี้สำหรับใครที่กลับมาเล่นเล่นใหม่หรือกลับมาเล่นหรือลืมไปแล้วว่าเอ้ยวันหนึ่งทำอะไรดีวะวันหนึ่งทำอะไรดีวะอันนี้จะเป็น part แรกที่ผมคิดคอนเทนต์ออกมานะครับว่าจะให้ทำอะไรบ้างในวันหนึ่งนะครับวันหนึ่งถ้าไม่ค่อยมีเวลาก็ทำหลักๆที่มันแบบว่าสำคัญที่เพื่อให้ตัวละครมันพัฒนาอะไรอย่างนี้นะครับแต่ในเนี้ยผมแนะนำให้ตีทุกตัวนะครับตีทุกตัวเลยเพราะว่ามันมีโอกาส drop กุญแจเพิ่มแล้วก็การที่เราไปเปิดหีบเพื่อให้ได้ material อ่ะมันเปิดฟรีได้หนึ่งหีบแล้วก็มีกุญแจนู่นนี่นั่นนะครับแต่ว่าถ้าเรามีแพลตินัมเยอะๆเราก็สามารถแบบว่า drop ได้เอ้ยเปิดได้ยี่สิบเอ็ดกล่องนะครับทั้งหมดในในดันห้องนี้นี่มันจะมีกุญแจ drop นะครับตีทุกตัวผมแนะนำให้ตีทุกตัวครับเพื่อกุญแจที่ดีของเรานั่นเองครับห้า ห้าจุดฟาร์มของผมสำหรับคลิปนี้ก็นี่ได้กุญแจด้วยนะครับไม่เสียเปล่านะครับกับการตีทุกตัวอาจจะได้ดอกสองดอกสามดอกอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมก็แนะนำว่าให้เปิดเท่าที่มีหรือว่ากุญแจเยอะๆแล้วก็เปิดทีเดียวก็ได้ครับเปิดแค่กล่องฟรีแล้วก็ออกเพราะเพราะว่ายังไงการมีกุญแจแล้วไปไปเก็บเปิดทีเดียวทีหลังมันก็จะทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นตอนหลังแหละ อาจจะไม่ต้องรีบก็ได้เพราะว่าอันนี้มันก็เล่นกันชิวๆนะครับอาจจะใครที่แบบว่ายังขึ้น Hell ขึ้นอะไรไม่ได้ก็มาฟาร์มวนๆอะไรอย่างนี้กันไปก่อนนะครับ เพื่อที่ตัวละครจะได้โหดขึ้น บาง buff พิเศษหรือ skill effect ที่พิเศษที่ขึ้นขึ้นมานี่ก็เดี๋ยวผมมาอธิบายตอนหลังเนาะผมขอของครบก่อนดีกว่าเพราะรอบที่แล้วที่ผมทำไปอ่าพวกบิวพวกนี้ก็ของมันยังไม่ครบไงก็เลยอธิบายได้สั้นๆนะครับก็แต่แค่เซตเนี่ยของไม่ครบมันยังโหดได้ขนาดนี้เลยโอเคเนี่ยมาเปิดนี้มามันจะเปิดฟรีหนึ่งอันเนาะใครดวงดีก็จะได้ไอหินนั่นไปเลยอันนี้ผมผมกะเก็บกุญแจไว้เปิดทีเดียวยี่สิบเอ็ดกล่องดีกว่าอันนี้แค่นี้ก็จบแล้วครับประมาณนี้แล้วก็ออกเลยผมกดออกเลย โอเคเนาะสำหรับอันที่สี่นะครับอันสุดท้ายผมก็จะแนะนำเป็นอ่า Battle Ground นั่นเองนะครับอืมเดินไปเลย Battle Ground ก็คือ พี วี พี พี วี พี ก็ไปเกาะเกาะเขาให้ชนะอะไรอย่างเงี้ยเนาะโอ้โห บุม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 บัมซัมเบ้เลย ก็ตอนนี้มันยังไม่เปิดนะครับ ระหว่างที่ผมอัดคลิปนะครับ คือมาเกาะเขาให้ชนะก็มีโอกาสได้ของส้มสาม สามรอบต่อวันเนาะ เพื่อเอา material นะครับ แล้วก็เกาะ rank อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ช่วงนี้ก็น่าจะเกาะได้มั้ง เพราะว่าคนมันก็จะเหลือแต่โหดๆทั้งนั้น แล้วก็อันนี้อัปเดตมาใหม่เนาะสำหรับ แบบว่าอารมณ์แบบเปลี่ยนชุดมาลงมาซัดกันตรงนี้ได้เลยใกล้ๆเลย เพราะว่าปกติเราต้องเดินไปเปลี่ยนชุดตรงโน้นก่อนนะเขาอัปเดตมาได้ดีมากๆเลยครับ ก็ มีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับ part นี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยว part อื่นๆ ผมก็จะไป loop ฟาร์มให้ดูหรือเพิ่มเทคนิคของบัตรไนท์ให้ดูกันนะครับ ก็ตัวละครนี้ยังไงก็ลองเล่นกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ